สวัสดีครับ วันนี้ พามาเดินดู พุทราจัมโบ้ ติดผลแล้ว สามารถเก็บกินได้ ปลูกไว้ข้างบ้าน 5 ต้น เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามัน ดกขนาดไหน อันนี้เป็น2ต้นที่อยู่ ใต้ร่มไม้ แต่งกิ่งไปแล้ว ส่วนอีก3ต้นดกมาก เดี๋ยวจะพาไปดูว่าห่อไว้ นี่คือ พุทราจัมโบ้ เหลือกิ่งเดียวต้นนี้ ดกมาก ต้องดู ที่ห่อไว้ต้องดูลูกที่มัน ออกจากเหลืองๆขาวๆเหลืองๆคือแก่แล้ว โอ้ยโหหนาม แทงมือ ไหนเอ่ย ไม่ได้ห่อก็จะมี แมลง มาต่อยแมลงวันทองแล้วก็จะมีกระรอก กระแตมากิน ก็จะ เน่า มีหนอน ถ้าไม่ห่อ ส่วนบาง ง่ายๆก็คือต้องฉีดยาฆ่าแมลง เพื่อป้องกันหนอน กัน แมลงวันทอง อยู่ตรงไหนเอ่ย มีลูกไหนที่กินได้มั้งเนี่ย เก็บไปหมดแล้วเหรอ นี่ห่อ3ลูก นี่ห่อ ลูกเล็ก1ลูก นี่ก็ ขาว ก็ลูกนี้ก็ พอเหลืองๆหน่อยๆก็ พอกินได้ เดี๋ยวเราลองชิมกันดู นี่ก็ พอขาวๆเหลืองๆระดับหนึ่ง เราลองชิม แก่ละหวานละ ถ้าห่อไว้จะไม่มีแมลงแล้วก็ ไม่ต้องกลัว สารเคมี เพราะ เราปลูกไว้กินเอง เนื้อแน่นมาก กรอบละ ใครที่มีพื้นที่น้อยๆปลูก สองต้น ต้นสองต้นก็พอกินแล้ว ดกมาก กิ่งและผักอ่ะ ต้นนี้เอ็นถึงพื้นเลย ส่วนเรากินแล้วเราอยากห่อลูกไหนเราก็ห่อ ลูกนี้ ก็ ถุงสวม ก็มัดเลย ดกมาก นี่ก็ลูกเต็มต้นเลย ลูก ทั้งนั้นเลย ดกมาก แต่เราต้องห่อมัน มันยุ่งยากตรงที่เราต้องห่อมันก็เหมือนฝรั่ง เพียงแต่มันดกกว่าฝรั่ง โอ้ลูกนี้ลูกใหญ่นะ ในลูกนี้ก็กินได้แล้ว ขาวออกเหลืองเหลือง เด็ดกันสดๆเลย เดี๋ยวเราห่อแทนไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องเก็บถุง อันนี้แล้วกันมี2ลูก ห่อแทนไว้ก่อน ขออภัยด้วย ทำงานมือเดียว มือถือ กล้องไว้ มัดสักแป๊บ ห่อแทนไว้ เมื่อกี้ลูกอยู่ตรงไหน นี่ ลูกใหญ่มาก เนี่ยมันจะเหลืองๆ ตูดมันจะออก เหลืองๆ เนี่ยสีมันจะต่างกัน ถ้ามันแก่แล้วมันจะออกเหลืองแบบนี้ นี่ ปลูกไว้ต้นสองต้นก็ พอกินแล้ว น่ากินมาก ดกมาก ปลูกไว้เพียงแค่5ต้นเอง ลูกนี้ก็แก่เหมือนกัน ห่อไว้สัก ต้นละ100ลูก ก็พอกินแล้วนะ จะออกขาวๆเหลืองๆ แต่ต้องห่อ ลูกนี้ไว้ลูกใหญ่ แทนห่อแทน นี่เด็ดสดๆ ลูกใหญ่ๆ 2ลูกเต็มมือ นี่จะเหลืองแบบนี้เลยน่ากินมาก นี่ให้ดู ต้นใหญ่ละนี่1ต้น ฝั่งโน้นข้างในอีกต้นหนึ่งตรงกันอันนี้ต้นหนึ่งแล้วก็ฝั่งโน้นอีกต้นหนึ่งตรงกัน แล้วก็นี่ปลูกไว้ข้างบ้าน ทั้งหมด5ต้น ปลูกไว้5ต้นก็เหลือกินแล้วอ่ะ ห่อสัก ต้นละ100 ลูกก็พอกินละ ส่วนอันนี้เป็นพุทราธรรมดามันมาขึ้นเอง เอาไว้ฉาบ เอาไว้เก็บไว้ฉาบ นี่คือที่เก็บมาแล้ว เหลืองน่ากิน หากชอบคลิปนี้ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ